คือแม่เป็นคนที่คิดว่าแบบตั้งแต่เด็กๆท่านก็ไม่เคยห้ามวิธีคิดก็คือเป็นคนที่แบบ abstract ตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนที่ศิลปินตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนที่วิธีคิดอาจจะไม่เหมือนหลายๆคน แต่ท่านก็ไม่เคย ห้ามไม่เคยจำกัด and ท่านก็ให้ออกไปสัมผัสตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราให้เก็บคนอยู่ในห้องอย่างเดียว ไม่ตั้งคำถามไม่ออกไปสัมผัสกับพื้นที่ในสถานการณ์ไปเจอบทบาทไปเจออุปสรรคแบบนี้เราก็ไม่โต เราก็ไม่เห็นสิ่งทุกอย่างไปเลยท่านก็ค่อนข้างใจกว้าง และ support ทุกอย่างก็ถ้าจะทำอะไร ก็เอ็นคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนวิธีคิดช่วยได้อะไรได้เยอะก็ทำ คือเป็นคนที่ กล้าตั้งคำถามเหมือนกันนะจะเป็นคนที่ คิดว่าแบบไม่กล้าคิดว่าแบบนั้นนะที่คล้ายกัน เป็นคนที่ไม่กลัว ถ้าทำอะไรก็จะกล้าที่จะออกไปถ้าแม้ว่าคนอื่นอ่ะไม่เคยทำมาก่อนในหลายคนอาจจะว่าโอ๊ยทำดีเหรอ ถ้าเราสองคนนะทั้งสองคนจะไม่ค่อยสนใจว่าคนอื่นคิดยังไง เพราะเคยคิดว่าตอนจัดงานนี้เคยมีคนถามบอกว่าคุณใหม่เรื่องราวที่ทำไป มันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมาสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คุณใหม่กลัวแล้วเปล่าว่าคนจะ มีอะไร จะไม่ชอบว่าไม่เห็นด้วยไม่เข้าใจว่าบอกว่า ไม่เคยคิดแบบนี้เลย ไม่เคยเป็นคนที่มั่นใจ ถ้าเลือกที่จะทำอะไรแปลว่าเราคิดมันหลายวัน คิดมันนานหลายเดือนแล้ว ถ้าทำไปแบบนี้เพราะเรามั่นใจในสิ่งที่ทำไป ถ้าไม่มั่นใจ คนจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราทำ ไม่แม่จะคล้ายๆกันนะจะเป็นคนที่มั่นใจรู้ว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้เราก็ต้องมั่นใจในมันบางทีคนเรา ถ้าคนจะไม่ชอบเราอะยังไงเราทำอะไรดีเท่าไหร่ก็จะไม่ชอบอยู่ดี เราต้องคิดแบบนี้เลยคล้ายๆกันตรงนี้ ก็ปรึกษาทุกงานที่จัดแม่ก็เข้ามาดูทุกงาน แม่ก็อยู่นานจริงๆแม่เป็นคนที่สนใจประวัติศาสตร์พอสมควรเลยทุกงานที่มาแม่จะอยู่เกิน2 ชั่วโมงตั้งคำถามเยอะแม่ ตั้งคำถามเยอะตลอดเวลาแม่ก็ศึกษาแม่ก็ตั้งใจ บางที มีคนจะบอกผมไม่ตามอินสตาแกรมแต่บอกว่าท่านจะขึ้นท่านจะมีการเขียน เท็กซ์ที่ยาวแปลว่าจริงๆอ่ะแม่ก็ฟังจริงๆแม้ว่าจะไม่เข้าใจบางอย่างเพราะว่ามันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องที่เป็นร่วมสมัยเยอะค่อนข้างเยอะท่านก็เข้าใจ concept ในภาพรวม งั้นท่านก็เห็นด้วยก็จะว่าวิธีทำงานการถ่ายทอดเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยอ่ะเลยก็ปรึกษาบางทีถ้ามีปัญหาอะไรถ้าแบบรู้สึกเครียดอะไรเพราะไม่เคยทำงานในระบบที่เป็นไทยไม่เคยทำงานคนไทยบางที วัฒนธรรมมันแตกต่างกันอย่างเงี้ยก็ปรึกษาว่าจะทำแบบนี้ควรจะคิดยังไงควรจะทำอะไรต่อควรจะเดินหน้ายังไงในฐานะคนที่ทำงานมานานกับเราอย่างเงี้ย ทำงานจริงๆวิธีทำงานคล้ายๆกันมากเลยทีเดียวเลยปรึกษาเรื่องงานเยอะ เป็นวิธีที่ ตอนนั้นนะที่สัมภาษณ์กับตะคลาวคือคำถามที่อยากให้จริงๆตอนถามไปมาเป็นเพราะอยากให้คนเห็นว่าท่านจริงๆอ่ะเป็นอาจารย์เป็นให้วางความสำคัญกับเรื่องของวิธีการถ่ายทอดวิธีของ education ความสำคัญของ education ในเรื่องวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เพราะจริงๆวิธีถ่ายทอดวิธีสอนของเราสองคนคล้ายกันมากเลย คิดกันว่าบางทีอ่านหนังสือไม่เพียงพอเราก็ต้องใช้วิธีอื่นผ่านเรื่องของอาหารเรื่องของดนตรีต้องให้คนเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะบันทึกเลยวิธีการทำงานคล้ายกันมากเลย
ค่ะที่คนจะเห็นนะ เราจะคิดเหมือนกันว่ามันจะต้องผ่านพวกสื่อแบบนี้เพราะว่าสื่อมันก็
มีเหมือนกันเพราะมันทำให้เรา สนใจอาจจะเป็นเพราะมันประวัติของครอบครัวเข้าใจแบบบางทีถ้ามันเกี่ยวกับข้องกับประวัติศาสตร์ครอบครัวมันเหมือนตอนอยู่อเมริกาไม่ได้เข้าใจประวัติศาสตร์ตัวเองเท่าไหร่เลยนำกลับมาทุกงานทุกส่วนทุกอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนวิธีที่จะกลับมาเข้าใจวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของตัวเองเลยถือว่าแบบเพราะเราเป็นเรามันทำให้เราสนใจมากขึ้นเพราะ มันเหมือนวิธีที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของตัวเองยังมีชีวิตอยู่มันให้มันต่อเหมือนคล้ายๆกับสร้างจดหมายเหตุสำหรับ ไม่ใช่แค่แบบครอบครัวเราแต่อาจจะประเทศต่างๆอันนี้คืออาจจะว่าเขาทำให้แบบสำหรับคนที่ไม่ได้โตเมืองไทยนะมันก็รู้สึกว่าแบบโหเราก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในพื้นที่ตรงนี้ เหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่ไปร่วมงานที่จะ ถ่ายทอดไป ให้คนเห็นเพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปดูงานแบบนี้มันก็อึ้งเหมือนกันเพราะมันเป็นงานที่นานๆจะมีทีอ่ะเป็นงานที่ประกอบด้วยหลายๆอย่างที่ประวัติศาสตร์ที่ยาวมาจากยาวนานเลยรู้สึกในฐานะที่เป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะเป็นคนที่ชอบศิลปะวัฒนธรรมอ่ะอึ้งอ่ะ แต่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า มันทำให้อยาก บางทีมันก็รู้สึกอยากท้อ <laughs> กับงานแบบงานมันยากแบบนี้แต่ตอนเข้าไปจุด เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มันแบบนี้มันทำให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องปกป้องอยากทำต่อไปค่ะ จริงๆไม่ได้โตเมืองไทยเลยไม่เคยคุยใครเล่าให้ฟังเลยเลยต้องกลับมาก็คือรู้ว่าอยากทำงานเพื่อที่จะเข้าใจวัฒนธรรมตัวเองประวัติศาสตร์ของตัวเองได้มากขึ้นอยากทำงานอนุรักษ์อยากทำงานประวัติศาสตร์ เลยสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพแนะนำให้ทำงานกรมศิลป์เพราะว่าจริงๆกรมศิลป์เป็นเจ้าของของ พื้นที่ต่างๆเป็นทำงานพิพิธภัณฑ์งานอนุรักษ์งานเป็นนักประวัติศาสตร์เลยมันก็เข้ากับสิ่งที่อยากทำเลยตอนที่เข้าไปไม่ได้มี expectation อะไรเลยไม่ได้หวังอะไรเลยไม่ได้กลัวอะไรเลยทำไปและฟังอย่างเดียว เลยตอนทำไปก็แบบรู้สึกว่าคนวิธีคิดและคนที่มีความรู้เยอะเหลือเกินในปีแรกปี 2 ปีก็ฟังอย่างเดียวเลยหลายคนบอกว่าทำไมคุณใหม่ไม่มีความคิดเลยไม่แสดงความคิดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือวิธีการทำงานจะเป็นคนที่ฟังเยอะ คิดว่าบางทีถ้าเราไม่ยอมฟังคนเรามัวแต่จะพูดพูดอย่างเดียวมันจะทำให้ ประวัติศาสตร์สิ่งที่เราเข้าใจมันเป็นแค่มุมมองของเราแต่มันเป็นสิ่งที่ผิดไปเพราะว่าประวัติศาสตร์จริงๆมันประกอบด้วยหลายๆมุมมอง ถ้าเรามัวแต่พยายามที่จะ force narrative ให้มันไปทางเรา มันก็ผิดมันก็ไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะก็เข้ามาฟังในโชคดีว่าความรู้ของคนเยอะ แต่ลักษณะของงานที่ทำมันอาจจะใหม่หน่อยนึงหลายคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะตกใจ เท่าที่สังเกตบางคนจะไม่ค่อยกล้าคือแบบเด็กนักเรียนเขามีหลายคนบางคนทำแต่เราถูกสอนมาแบบท่องจำ แต่ปัญหาว่าถ้าเราเขาถูกมาแบบท่องจำแต่ปัญหาว่าเหมือนที่พูดไปถ้าเราไม่รู้สึกว่าตัวเราอะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันนี้เขาจะท่องจำมันเพื่ออะไรท่องจำ แต่ท่องจำนี้โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเรื่องมันเข้าถึงเขาได้ง่ายขึ้นและสุดท้ายในอนาคตเขาจะกลับหันกลับไปและจำเรื่องนี้ได้หรือเปล่า จริงๆอะเหมือนวิธีสอนบางทีเราก็ต้องเป็นเรื่องของ interactive เรื่องราวที่เป็นสร้างขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มให้คนรู้สึกว่าประวัติศาสตร์มันเป็นสิ่งที่สนุกเองเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเขาก็ต้องดูแลมันไปเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่อยู่ตลอดเองเป็นสิ่งที่มีชีวิตเองเราจะให้มันมีชีวิตต่อไปยังไง เลยที่เท่าที่ดูไปบางทีก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเรียนในระบบเลยไม่ทราบแต่บางคน
สิ่งที่อยากให้เป็นก็คืออยากให้เป็น
ที่อยากให้เป็นมากกว่าก็คือไม่อยากให้ท่องจำ อยากให้คนสามารถที่จะสัมผัส เข้าไปในพื้นที่เรียนรู้ในพื้นที่ คิดว่าควรจะมีแต่มันบางทีมันลำบากเพราะมันก็มีเรื่องของ คนก็ไม่กล้าบางทีที่จะตั้งคำถามแต่การตั้งคำถามมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่มันคือบางทีตอนเรียนรู้เราก็ตั้งคำถามเป็นคนที่ตอนแรกคนตกใจเลยยังจำได้ทำโครงการไหนก็ไม่รู้ก็นักประวัติศาสตร์ก็นั่งเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าทำไม ทำไมทำไมเขาก็เริ่มกังวลนะบอกว่านี่คือไม่ได้อะไรหรอกมันคือแบบอันนี้ที่สร้างขึ้นมาที่ทำแบบนี้มันมีเหตุผลอยากรู้อย่างเดียว มันคือไม่ได้อยากรู้ว่าอันนี้สร้างขึ้นมาอันนี้รู้แหละว่าสร้างขึ้นมาแต่สร้างขึ้นมาเพราะอะไรนี่เป็นเรื่องที่คนอยากรู้เลยถ้าตั้งคำถามแบบนี้ถ้าควรตั้งคำถามนี่คือประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดี
เราสร้างให้มันเป็น
จริงๆก็มากขึ้นนะ จริงๆรู้สึกว่าเป็นคนที่มั่นใจในสิ่งที่อยากทำ รู้อยากทำอะไรรู้ว่าอะไรสำคัญ แต่คนเราไม่ได้เป็นว่าเราเลิกที่จะเรียนรู้จาก งานนี้จบไปเราเสร็จแล้วเนี่ยทุกวันเราก็เรียนรู้อะไรได้เพิ่มขึ้นเลยถ้ารู้จักตัวเอง 100% ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวอาจจะเดือนหน้าอาจจะไปเจออะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิดก็ได้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย